ฉันได้หิวตอนกลางดึก ฉันเลยตัดสินใจปั่นจักรยานเพื่อออกไปซื้อของกิน แต่แล้วฉันก็เจอเหตุการณ์แปลกๆขึ้น มันทำให้ฉันรู้สึกกลัวและน่าขนลุก รู้สึกเหมือนมีคนจ้องจากข้างหลัง ฉันจึงรีบหันไปดู พบกับผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวกำลังเดินมาหาฉัน ด้วยความที่ฉันรู้สึกกลัวมาก ฉันเลยรีบปั่นจักรยานให้เร็วขึ้น เร็วขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เจอกับสถานการณ์แปลกๆอีกครั้งหนึ่ง หันควับเพื่อไปดูให้แน่ใจ รถที่หน้าตาแปลกประหลาด ซึ่งคนขับเหมือนเสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว เมื่อฉันขับผ่านอุโมงค์ ฉันก็เจอกับฝันร้ายที่ทำให้ขนหัวลุก มันคลานมาหาฉันเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนฉันทำตัวไม่ถูก ฉันรีบปั่นล้มลุกคลุกคลาน จนเจอกับรถคันเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อไหร่ฝันร้ายนี้จะจบสักที ฉันปั่นจนสุดความสามารถ แล้วก็ได้ล้มลง เห็นประตูบานหนึ่งฉันวิ่งเข้าใส่มัน ฉันรู้สึกตัวอีกที ฉันก็ได้รู้ว่าตัวเองอยู่บนรถของคุณพ่อของฉัน แต่ฉันได้ฆ่าคนไปแล้ว